สวัสดีครับนักท่องเที่ยวมาแล้ว สวัสดีจ้าจ้ากันเสียงจ้า Thank you สวัสดีสวัสดีครับ
In the mouth like this.
ดีใจครับดีใจหน่อยลุงลุงดีใจหน่อยดีใจหน่อยครับอ๋อเต้นนะโอ้เต้นหน่อยเต้นหน่อยขอกินหน่อยครับขอกินหน่อย <laughs> ขอกินหน่อยครับบนสูงโอเคนักท่องเที่ยวมาแล้วนะครับ เยอะมากครับเช้านี้นี่ครับบรรยากาศตอนเช้านี้นะครับผมแม่ช้างก็เรียงหน้ากระดานกันนะครับ กินกล้วยนะครับเด็กอ้วนของเรา Thank you dancing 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 โอเคอาปากอาปากหน่อย โอ้ดูครับอาปากหน่อยลูกกินอย่างเดียวดูอาปากอย่างเดียว สบายลูกชายเรา เช้านี้หิวนะครับ เช้านี้หิวนะครับบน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 ได้ยินไหมเขาพูดบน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  come on <laughs> Oh dancing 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 come on come on <laughs> ขอกินหน่อยขอกินหน่อยโอเคครับบรรยากาศนะครับ <laughs> Yes จับได้ครับ โอเค can touch โอเคจับเลยจับเลยครับ โอ้โหจับได้ครับ เด็กน้อยของเราหมวกในบนสูงสูงโอเค hat you come on come on hat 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 ใส่หมวกให้พี่ก่อนสูงสูงเต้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  <laughs> โอ้ dancing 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 บนสูงกว้างกว้างบนกว้างกว้างบนกว้างกว้างบนอ่ะกว้างกว้างบนบนกว้างกว้างบนกว้างบนกว้างกว้างกว้างโชว์หน่อยโชว์หน่อยกว้างบนเออบนเออน่ะบนกวงไม่ได้นะครับเดี๋ยวโดนแขกผู้พิงเขารู้นะครับเด็กลูกกอดได้ดี kissing
Bisous.
Hug you hug you kissing kissing เบาๆ
Bisous, bisous.
<laughs> โอเคบรรยากาศนะครับเอาพิงก่อนน้องกันดีก่อนน้องกันดีก่อน kissing bisous bisous เอาเดี๋ยวบนสูงบนสูงบน kissing kissing kissing
Ah bon.
Kissing.
จุ๊บ
โอเคบรรยากาศนะครับ
Bisous, bisous.
จบหน่อยจบหน่อย
จุ๊บจุ๊บ
โอ้โห เต้นสูงเต้นนะสูงสูง Dancing สูง อ้าว dancing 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 บนสูง บนสูงกว้างบนกว้าง บน Kissing kissing kissing
จูบ
จุบดิจุบ โอ้ บนกว้างดิกว้าง บนกว้าง Kissing kissing จุบ Kissing โอ้โห One more time. Dancing dancing อ้าว dancing จุบ บนสูงบนสูงอ้าวบนสูงเต้น อ้าวยก ฮะตึงตึงจ้าตึงตึงอ้าวบนสูงกว้าง บนสูงกว้าง เอากว้างกว้างขอบคุณเสียงจ้าหน่อยสูง ขอบคุณครับ Bye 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 บาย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  บายบายจ้าบาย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  กินอยู่ครับกินอยู่สูงบนสูง สูง บนสูงสูงกว้าง บนสูง กว้างกว้างกว้างขอบคุณนายจ้าเสียง Thank you thank you thank you thank you บายบายสูงบนบายบาย.